ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ นายกรัฐมนตรีได้ตอบพี่น้องสื่อมวลชนต่อกรณีที่มีการถามถึงการแก้ปัญหา น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ นายกรัฐมนตรีตอบในประโยคนึงนะคะว่าไม่ได้ละเลยปัญหาของพี่น้องประชาชนชาวใต้ เพราะตนแต่งงานกับคนใต้ จะละเลยและไม่รักพี่น้องประชาชนภาคใต้ได้อย่างไร ดิฉันในฐานะผู้แทนราษฎรในฐานะ ผู้ประสบภัยที่น้ำท่วม ในบ้านจนถึงหน้าอก ในฐานะคนใต้และในฐานะประชาชนชาวไทย ตั้งคำถามจริงๆค่ะว่านี่คือคำตอบของคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีจริงๆเหรอ ผ่านกระบวนการคิดแล้วใช่ไหม ในฐานะนายกรัฐมนตรี ในฐานะผู้บริหารของประเทศนี้ และในฐานะนักการเมือง การแสดงความจริงใจ แสดงความจริงจังต่อปัญหาของพี่น้องประชาชนทำได้ไม่ยากค่ะ ทำได้ไม่ยากเลย แต่คำตอบของนายกรัฐมนตรีต่อเหตุการณ์น้ำท่วม หนักที่สุดในรอบ 10 ปี กลับเป็นคำตอบแบบนี้ ในขณะที่ขณะนี้ 4 เส้นทางหลักในการสัญจร ปัตตานี ยะลา นราธิวาส และสงขลา ไม่สามารถสัญจรได้มา 4 วันแล้วนะคะ ประชาชนในพื้นที่ต้องการเสบียง ยารักษาโรค น้ำดื่ม ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครไหนไกลเลยค่ะ ประเทศมาเลเซีย รัฐกลันตันที่อยู่ติดกับนราธิวาส เขาเจอภัยพิบัติครั้งเดียวกัน แล้วทำไมมาเลเซียที่เกิดน้ำท่วมในรอบหลายสิบปีเช่นเดียวกับบ้านเรา เขาถึงจัดการทุกอย่างได้อย่างรวดเร็ว เขาสามารถเตรียมที่พักพิงชั่วคราว Temporary Relief Center หรือ PPS ให้กับผู้ประสบภัยที่โยกย้ายออกจากพื้นที่น้ำท่วมก่อนน้ำจะมาได้ ในรัฐกลันตันมีพื้นที่ติดกับจังหวัดนราธิวาส มีประชากร 2.7 ล้านคน เขามีที่พักพิงเพียงพอให้กับผู้ประสบภัยรองรับคนได้ถึงแสนคน ขณะที่ประเทศไทยบ้านเราน้ำท่วมตั้งแต่วันที่ 28 จนถึงวันนี้ เราไม่เห็นการตั้งกองอำนวยการระดับชาติ โดยมีนายกรัฐมนตรีนั่งหัวโต๊ะ คอยติดตามบัญชาการสถานการณ์ ทั้งๆที่ความรุนแรง และขอบเขตปัญหามันลุกลามขยายผลกระทบในวงกว้างหลายจังหวัดมากๆ การแก้ปัญหาอย่างมีความเข้าใจ สั่งการอย่างเป็นระบบในสถานการณ์วิกฤตแบบนี้ คือการพิสูจน์นะคะว่านายกรัฐมนตรีรักประชาชนแค่ไหน ไม่ใช่แค่บอกว่าตนเองเป็นภรรยาคนใต้ แต่งงานกับคนใต้จึงรักประชาชนชาวใต้ สิ่งนี้มันยิ่งตอกย้ำความเชื่อ เมื่อหลายสิบปีก่อนที่มีการบอกว่ามันมีพรรคการเมืองที่เป็นรัฐบาล เขาบอกว่าจะไม่แก้ปัญหา หากไม่เลือกพวกเขาคำตอบวันนี้ ตอกย้ำนะคะ พี่น้องประชาชนชาวใต้ตัดสินใจได้ค่ะ ว่าครั้งหน้าเขาจะไว้วางใจใคร และณวันนี้ มีพรรคการเมือง ที่ออกปากออกตัวว่าเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนชาวใต้ ร่วมอยู่ในรัฐบาลนะคะ และนายกรัฐมนตรีกลับให้คำตอบแบบนี้ พี่น้องแล้วตะค่ะ ว่านายกรัฐมนตรีประเทศเราแหลงแบบนี้ มันคาดหวังอะไรได้เลยไหม พี่น้องตัดสินใจเองได้